งานเข้าครับพี่น้อง115ครับผมแต่ว่าเป็นเครื่อง175ครับผม <laughs> มีลากครับวันนี้ นิดเดียวครับนิดเดียว จมครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวคันเหลืองจะลากแล้วฮะ
ถอยหลังมาหน่อย เรียบร้อย เอาหัวไปนู่นถอยตูดมานี่ ฮะ
ครับ ช่วงเย็นครับผม ยังไม่จบงานนะฮะ เนี่ยครับ อยู่บ้านเสียตักครับผม เนี่ยครับเสียตักครับ ดูสายด้วยเด้อ มัดเลย เป็นไง เราเยอะ เดินตัวน้อยเธอจ้าใจหน้าบ้าน
ลงเลย
เดี๋ยวไปลง เดี๋ยวดินออกก่อนแป๊บนึง พอ ถอยไม่ยากเลย อย่าเพิ่งเลี้ยวมากอย่าเพิ่งเลี้ยวมาก <laughs> มันพอดอะไรอ่ะ อ๋อ แป๊บนึงถ่ายรถถ่ายแป๊บนึง บรรยากาศช่วงเย็นครับผม อันนี้ก็เรายังคงทำงานอยู่ เที่ยวสุดท้ายครับ อยู่กับรถไถ เนี่ยครับ เที่ยวสุดท้าย เสกให้บ้านรุยดับทิว เสกรุย นี่ รถไถครับคูโบต้า 45 แรงครับผม โอเคครับผม ส่งท้ายกับเที่ยวนี้ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube ดีเจชนนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ ช่องใหม่ครับผม ฝากด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ